เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะค่ามันได้
มันแหล่น้ำมันบกบ่ค่อย
แตงได้20กว่ามื้อ ก็มีแล้วเนาะ ก็มา ซักค้างไล่ตาข่ายบ่ ที่ไล่ตาข่าย
ก็สิถ่ายไปจั่งใด
ถ่ายซอบักแตงงามเนาะ ในเปียงแล้วมันก็ไก่งามคัก
มันทันได้เป็นหน่วย
โอ้ ที่ทำเนาะก็ถ่ายไปตัว มันเฮ็ดจั่งใดผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่รู้จักเดะล่ะ อันดับแรกก็ต้องผูก ตาข่ายใส่หลักตัว นี่
ได้เฮ็ดกับปลูกสมัยแต่กี้นี่ได้ ลำรถ
ข้างผูก
สันกัน
เอาเชือกฟางผูกตาข่ายใส่หลัก
น้ำก็บ่แม่นสิได้สูบใส่ร่องไปตั้งลุยขี้ตมเก็บ
ข้างบน แล้วก็ผูกข้างล่าง
ตั้งข้างพังแน่รอบมาพังกองกันรั่วยั่ว ซุมื้อนี้เฮ็ดง่าย
มันนั่นเนาะ ได้จักตันแปลงมัน
ป่าละ30
ใช่อยู่
บ่ถามข้อยได้ข้อยได้จักตัน
มาสุดว่าได้28สิ
ได้หลายบ่
ปีนี้หน่อยหรือลง ปีไก่ให้ได้ปีไก่
ปีกายได้35เอามาได้ขวบเด้
เออปีไก่
ปีนี้คันฮอดขวบสิได้หลายกว่าหั้นแหล้ว
ปีก่อนได้27 บ่ฮอดขวบคือกัน
เพราะว่า
ได้เห็นอยู่ในบ้านหัวโดกอยู่ได้เห็นน่ะพวงแก่ไปหัว
ได้ 27 ปีนี้บ่ทันฮอด
ดกดกหัวแต่หัวบ่ใหญ่
งามงาม อ่า นั่นล่ะหัวงามอยู่
สามชั้นสี่ชั้น
ดกคือกันล่ะกับปาน
เห็น เออเห็นน่ะพวงแก่ไปโอ้ มาจากตัดอ้อยแต่ว่าเขียวคำๆนาวันว่ายังหันบ้านแล้วพุ่นนะ
แตงก็งามแน่เนาะ
กางามไปเขียนน้ำพุนี่งาม แต่มันสูงงามอยู่
สิไปไล่มาจากพุ่นอีกติบัดนี้
จ้ะไปไล่มาแตะพุ่นแต่ว่ามันเห็นอย่างมันล่ม แต่บ่ล่มสิไคอยู่
ลมต ตะข่ายมันปลิวเนาะ
อืม
มื้อนี้ลม
หอมน้ำตา ตาสิ แล้วข้างนี้สิข้างพูดเลย
เสียวแล้วในมื้อเดียวเลย
จ้ะ
มันได้หายได้เอื้อนได้หันเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ อันนี้จะพาสิจ้างไปตลาด ที่ว่าสิจ้างไปตลาดตะเกีย เปิดร้านมื้อนี้ว่า มื้อดีป่ะล่ะ
น้าแจ๋วแล้วขายหยัง
สะดวกมื้อใดก็เฮ็ดมื้อนั้นล่ะ ใช่เฮ็ดก่อน
เปิดเต้าม่วงแล้วนะ
มันขนของแล้วมันขนของมันเข้าร้านมัน9 โมงนี่ล่ะ
น่าจะมีแจ๋วขายหยังแจ๋วขายหยัง
ขายเคียงเสียง
โอ
ขายเด่นขายหยังพวกนี้นะ
้ ห้อง
ของขวัญเนี่ยไปนั่นเด้อ
จ้า
มันของขวัญมันเฮ็ดของขวัญ
ห้องจับมือใดบ้านห้อง
อยู่บ่มัน
การไล่ตาข่าย
ส่วนมากน้อยๆก็เฮ็ดวันศุกร์พฤหัสนี่ล่ะเพราะว่าวันมื้อนี้มันที่27 28วันพุธ29วันพฤหัส30ก็อยู่ประมาณวันที่28
ห้อง เออ
29 29 นี่ล่ะ
ตาข่ายใส่ไม้
ถือว่าละแม่ ถือว่า ขาได้สิขาโทษ
ปาดนั่นเลย
เพื่อเดินบ่
ถ้าบ่ถือก็คืออย่าเฝ้าสิเฮ็ดหยังแท้ มันสิแก้ทันอยู่ ว่าเล่นเล่นล่ะ เรียนมาเท่าไหร่
ใช่เลยเที่ยอยู่เลย
สองกลับนี่ละ 130 หัวมันเลย ของตรงเล่นหัวมันเลย
ตะไคร้นี่ เส้นละร้อยเท่าใดก่อ
130คู่นึง
คู่หนึ่ง130
เอามาปาดไล่อีกต่างหาก
บาทแบ่งติ
ปาดไล่ดาบเนี่ย
นึกว่า
มัดอันนี้ก้อนนั่นมัน ตั้งแต่
นี่เราก็ตัดไม้มาซักซักซัก ตัดไม้มาซักแล้วก็มาไล่ตะข่ายใส่จั่งซี้ล่ะ
เว้าได้ลงไปอันนั้น
เห็นหงจะเสีย
ลงอยู่แล้วมันแดด
คุยไปจั่งซั้นแหล้วเนาะ ก็คือเราคุยกันนี่ล่ะเว้ย
เอาอย่าเฝ้าอย่าที่จัด
อีกจักมื้อสิได้เก็บบัดนี้ส่ำนี้แล้ว
ประมาณนี้ถึง30 วันที่12 10กว่ามื้อ36มื้อ37มื้อ20กว่ามื้อ
รวมทั้งเบิด30กว่ามื้อ
37มื้อ
37มื้อเก็บได้ แต่จากนี้ไปเหลืออีก10กว่ามื้อแม่นบ่
ทีนี้ถึง22 22
อีก15มื้อก็เก็บได้15มื้อ16มื้อเก็บได้
เออสูบจ้ะ เอ้ย
สิเงินแห้ง ข้างป้าทำไมนี่มันมันตื่น
หักค่ารถต้นหักเจ้าอื่นเอาแต่ค่ารถออกเพราะมันสิได้เงิน
เกือบ50,000นี่แต่ป้า
เนี่ย
ไม่ได้แจก
มื้อนั้นได้39,000มาเอาเงินอีกสองเที่ย
จักไร่นั่นปลูกก็หั่น
ใช้ทำนี่
อันนี้ปลูกจักไร่นี่
มันก็สิว่า2 ไร่2 ไร่ดอกเพราะว่าหม้องนั้นว่าถ้าเฮ็ดลงไปนี่สิประมาณ2 ไร่ครึ่ง
2ไร่
2 ไร่ เพราะว่าก็2 ไร่อยู่เขาก็มาตัดหัวตัด
2ไร่ถือได้ราคาก็จะได้เงินเป็นแสนไปเด้เนาะ
ก็ได้ราคาก็ได้แสนกว่า
ได้จ้ะ
ได้เป็นแสนกว่าพุ่นเด้เนาะ
ระยะเวลามันสั้นก็พริกได้ไหมตุ้ย
ดีเด้อล่ะเวลาบ่อั่น ยาวก็ได้เงินหลายบาทอยู่
ตุ้ยพาไปยังหน้าเฮ็ดแปลงจิ
แม่น
สิลงใส่
พู้นล่ะอยู่นาพู้นแหล้ว
โอ้ เฮ็ดโลดกูบ่พี่บ่เป็น
ปลูก
จ้ะ
บักพริกก็สิว่าปลูก <laughs>
จ้ะ
เอามันตั่ว
เมื่อวานยังไม่เกีย เอาเพื่อนบางนึงค่ะซ่อมราคาแต่โลละ 8บาทบ่ปล่อยนี่ได้อยู่เงินนั่น
ต้องตำรวจ
ถ้าท่มราคาก็ได้ดีเนาะ
เงินมาว่าเพิ่มขึ้นอีกตันละ3,000 เลย
ก็อยู่เฮาอั่นเฮ็ดว่างเฮาเฮ็ด
ตันละ 2,000
นาเฮ็ดไร่แล้วแล้วเฮามาปลูก
2,000 3,000 7 บาทอยู่
หารายได้แบบนี้เนาะ
ว่าบักแตงโคบจะแม่นได้7 บาท ได้7กับ6บักแตงโคบ เรามันก็ได้6ตลอดมันก็หนามัน
เฮ็ดหน้าหนาวมันก็หน้าหนาวกับหน้าฝนอะไรเฮ็ดยากนั่น
เพราะว่าบักแตงงานบ่เฮ็ดเพราะว่าบักแตงงานหนาวเฮ็ดยาก
แม่นบ่ ได้ยินแต่ว่าคนว่านั่น
ถ้ามันหนาวคักๆมันบ่ขึ้นซื่อๆมันบ่มีโรคมันบ่มาว่าเขาก็แหลเฮ็ดหน้าข้างๆก็หนาว
เจ้าก็ว่าได้ยินคนว่าหน้าหนาวมันเฮ็ดยาก
อุ้ยนี่ล่ะก็หน้าหนาวนี่ล่ะเออคันบ่หนาวมันจังไสสินะ โอ้เพื่อนบักแตงนี่สิเฮ็ดง่ายก็หน้าหนาวนี่
ติแปลว่าหน้าหนาวเฮ็ดง่ายกว่าหน้าฝนตั่วนี้
ว่าร้อนกับหน้าร้อนก็เพราะว่าบักพริกก็เป็นเพี้ยไฟนะติเล็ก
ค่ะ
ฝนบ่ตก
นี่ล่ะเฮ็ด ในระบบสายน้ำหยดตั่วนี้
ฝนตกหลายก็เป็นแนวนึงอีกก็ได้เป็น
นี่แหละจังบ่เปียงน้ำเฮ็ดสายน้ำหยดเนาะ บ่ได้ใช้เปียงน้ำหลาย
แล้วมันก็อยู่น้ำปัญหาน้ำมันน้ำเป็นน้ำข้ามมันเฮ็ดให้สายยางเสีย สายยางเสีย ทั้งหมดนี่แต่สายยางก็แพงมือ เปลี่ยนใหม่
สายยาง
ของปลานะ
ใส่แล้วทิ่มเลยที่สายยางนี่
โอ้ยค่ะมันนั่นเป็นน้ำข้ามมาใส่อีกก็เห็นบ่ปีนั้นสิได้ตัดถึงเบิดมันบ่ได้
ใครอยู่มันใช้เวลาบ่โดน
ใช้เวลาบ่โดนแต่บ่ได้หนี
ได้ ใช้เวลาบ่โดนได้เงินเร็ว แต่ต้องมาเบิ่งซุมื้อ ต้องมาเบิ่งซุมื้อหนีบ่ได้ เที่ยวสูบน้ำเที่ยวเสียหญ้าฉีดยาอยู่พอปานนั้นน่ะ
รับบ่ได้ คิดจะว่าบักตากแม่นะปือผู้ให้ขึ้นผู้ให้ขึ้นแยกตุ่มมาแล้วนะ ตะกี้คือก็ต้องหนาหักพอดียะ วัดหน้ากิน
หนาวเนาะ
ผู้ให้ ตั้งดำตั้งปากใหญ่ น้ำไหลเหี้ยหยอดหยอดเยอะ
หน้าก็แตก
กูรับบ่ได้
แล้วผู้ให้คือพ่อใหญ่มึงแล้ว
บ่รู้น้ำเด้อ